เป็นคือโรงหนังเลยว่าไงเอ็ดดี้ดี ซื้อบัตรเข้ามาเว้ย เออ เออดีว่ะเฮ็ดดีว่ะเนาะ ธรรมชาติ สวัสดีค่ะพ่อกับสาวอุดรบ่พ่อกระโดนจ้ะมื้อนี้สาวอุดร มีโอกาสได้มาเที่ยวอุทยานแห่งหนึ่งจ้ะบ่รู้ว่าเป็นอีหยังอยู่ มันเขียนว่า กังนำว่าซั่น เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันจ้ะว่ามีอีหยังเนาะ มาเบิ่งเลยจ้า อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นต้นไม้โบราณจ้ะ ลักษณะ ใหญ่มากเลยจ้ะ แล้วก็ สวยงาม เอาเบิ่งตรงหากมันจ้ะ ตรงหากมัน งามมากเลยจ้ะ สวยจ้ะ
계절마다 색다른 모습을 주며 아이들의 안전한 놀이터가 됩니다.
อันนี้ก็ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ งาม เก็บบรรยากาศมาฝากจ้ะ บันไดทางขึ้นค่ะ อุ้ยสวย สวยมากเลย นี่จะบรรยากาศข้างบนเนาะ ซื้อตั๋วเข้ามาแค่ 1,500 วอนนะคะ สวยงามมาก ด้านในจะมีศิลปะ มากมายจ้ะ สวยอยู่จ้ะ มันเป็นอันพิพิธภัณฑ์ เนาะ นี่ไม่ ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
우리는 산에만 아니라 도시에도 나무를 심고 숲을 가꾸어야 합니다.
พ่อ
도시의 푸른 숲은
ดูนกเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ พ่ออันนี้คืออะไรเปิดดูสิพ่อเปิดตรงนี้สิ เปิดตรงนี้สิ เป็นอะไร
ห้องจำลอง
อ๋อห้องจำลองเหรอ อุ๊ย
나무와 사람이 함께
อ๋อเข้าได้
늘 힘이 자연과의 만남. 지금 바로 여러분들과 함께 그 아름다운 대자연 속으로 떠나볼까요?
เออ อันนี้ห้องจำลอง อุ้ยเฮ็ดดีว่ะเนาะ เป็นคือโรงหนังเลยว่าไงเฮ็ดดีดี <laughs> ซื้อบัตรเข้ามาเว้ย เออ เออดีว่ะเฮ็ดดีว่ะเนาะ ธรรมชาติ ไปต่อหมองด้านนี้จะเป็น พวกผีเสื้อ เกาลักเกาลัดอุ้ยเกาลัดนิดอย่างใหญ่ เดินย้อนซ้ายก่อน นี่จ้ะอุ้ยเม็ดเกาลัดค่ะพันเกาลัด เม็ดใหญ่
นี่ไง
อันนี้ นี่ไง บุ้ยเม็ดอย่างใหญ่เอามาใส่
เห็ดคือเหรอวะ
เฮ็ดของคือของจริงมา นี่สัตว์ในเกาหลีประมาณนี้ นี่มาถึงแบบโถงชั้น3จ้ะ มาไปเบิ่งกันจ้ะว่ามีแต่แนวงามๆจ้ะไปเบิ่งเลยจ้ะ ถ่ายมาอย่างนี้ไม่ถ่าย
사자는
ว่าได้งามวะ
애들까지
สวยด้วยนะ ว่าสิพาไปเบิ่งเรือแต่สมัยโบราณจ้ะ ที่ว่า
화려하게 꾸며졌습니다.
เรือ นี่แต่สมัยโบราณ มีสาบพร้อมเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆมีสาบ
조선 후기에는
สาดเสื่อพื้นหมอนใบอีหลีได้เลย
시작하며
เราจำลอง
고깃배,
นี่ประวัติ
등배,
ประวัติ
장작배 등 어영 상선이 등장하는데 이 배는 조영석이 1733년에 그린 출범도에 그려진 배로 전통적인 화물선 구조를 둔 안정성 있는 모습으로 그려져 있습니다.
บัตรแค่1,500 วอน ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็อยู่จินจูแล้วจ้ะเขตจินจูเกาหลีใต้
아마도
มาได้จ้ะ ท่องเที่ยว
장사에 사용되던 대표적인 민간 상선으로 보입니다. 근대 어선, 조선시 말 동력으로 움직이는 기선을 잡아들고
นี่ก็จะเป็น เห็ดเกาหลีเห็ดต่างๆ นี่ จะมีบอก นี่ อันนี้คือเห็ดละโงกบ้านเฮาเลย อันนี้เป็นเห็ดอีหยังนี่ นี่เห็ดหลินจือ อันนี้พันธุ์เห็ดหลินจือเด้พี่น้องเลย มีหลายแบบ อันนี้เห็ด คือเห็ดอันนี้ค่ะวะ ไปค่ะ ลงหม่องใหม่จ้า ตับ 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 อันนี้โซน ตัวนี้สามารถถ่ายรูปได้แล้วจ้ะ นี่ อันนี้มีห้องน้ำ โอ้โห หน้าห้องน้ำพ่อ เข้าห้องน้ำได้นะ นี่ขนาดห้องน้ำเกาหลีแล้วจ้ะ สวยงามขนาด โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อจ้ะ งามอยู่เด้พี่น้อง อุ้ย อันนี้สวยอ่ะ อุ้ย ตรงนี้สวย นี่จ้ะ สวย เป็นบ้านจำลองของเกาหลีเนาะ เป็นหม่องไอ้ที่ว่าไอ้พวกมเห อิหยังก่อนล่ะ อันพระราชวงศ์สมัยเก่าบ่ เนี่ย มันเป็นหม่องนั่งหม่องอิหยังแหม CCTV จ้ะ มื้อนี้ก็พามาเที่ยวคักเติบอยู่จ้า เดี๋ยวสาวอุดรขออนุญาตไปย่างชมเลาะๆ ข้างนอกกันเด้อจ้ะ บรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ